ห้ามอิจฉากันเราต้องช่วยเหลือกันคนที่ได้โบนัสไปน,นองค่ะได้หลายเขาก็ต้องซอยเหลือกันทุกๆคนส่งสีภาพส่งสีภาพนะคะสีภาพนี่หัวใจจะหาดวงเด้หัวใจจะต้องหาดวงโมเมนต์กดดวงเดียวก็แล้วแล้ว่านนี้เพื่อนๆกะย่างบกฏแห้กันอยู่นะคะไม่รู้ว่าเกิดเพราะว่า ไม่อยากจะสนับสนุนเพื่อนหรือว่าไม่ถึงนะคะทิ้งร่องรอยไว้ด้วยการคอมเมนต์นะคะด้วยการคอมเมนต์แต่กี้ย่ายกับว่าเหตุคือการพอย่ายบอรูนะคะทีนี้พอเรารู้แล้วเราก็ทําตาไปไล่เพราะว่าฉันขี้เกียจแต่ฉันก็อยากจะได้ตังค์ฉันจะเอาเปรียบเพื่อนจะให้เพื่อนมากดให้ฉันแบบนั้นกระมี่นะคะแบบนั้นกระมี่จะหาทำเที่ยวซีอยังไปจังสันล่ะค่ะด้วยความมักง่ายเนาะด้วยความมักง่าย คลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เดอ้อพี่น้องคะ่ะคือกดหัวใจในรูปภาพให้เพื่อนนะคะควบคู่ไปก,กับการกดหัวตาไปไล่เพราะว่าฉันขี้เกียจแต่ฉันก็อยากจะได้ตังฉันจะเอาเปรียบเพื่อนจะให้เพื่อนมากดให้ฉันแบบนั่นกระมี่นะคะแบบนั้นกระมี่อยหาถามทําไมฉันต้องเห็นโฆษณานี้แล้วเลื่อนขึ้นไปอีกคะ่ะพี่น้องขาเลื่อนขึ้นไปแล้วจะเจอคาว่าใช่ กับไม่ใช่นะคะให้ไปกดคําว่าทําเพราะไม่รู้หรือว่าไม่ทําเพราะขี้เกียจหรือว่าไม่ทําตาไปไลเพราะว่าฉันขี้เกียจแต่ฉันก็อยากจะได้ตังค์ฉันจะเอาเปรียบเพื่อนจะให้เพื่อนมากดให้ฉันแบบนั้นก็มี่นะคะแบบนั้นก็มีจะหาทาตาไปไลเพราะว่าฉันขี้เกียจแต่ฉันก็อยากจะได้ตังค์ฉันจะเอาเปรียบเพื่อนจะให้เพื่อนมากดให้ฉันแบบนั้นก็มีนะคะแบบนั้นก็มีจะหาทําคํามากดที่เดิมนะคะมันจะขึ้นคําว่า โฆษณานี้มีประโยชน์ทุกคนท่งสีภาพส่งสีภาพนะคะสีภาพี่หัวใจจะหาดวงเด้หัวใจจะต้องหาดวงโมเมนต์กดดวงเดียวกว็แล้วแล้วปล่อยขมีน้ําอยู่ในตัวชมพู่นี้นะคะเพื่องอย่าลืมค่ะเมื่อเจ้านี่ย่างไกลเธอนั้นรักยังของ ไไไฟฝ่านมวนะัคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เด้อพี่น้องคะคือกดหัวใจในรูปภาพให้เพื่อนนะคะควบคู่ไปกับการกดหัวทุกคนส่งสีภาพส่งสีภาพนะคะสีภาพในหัวใจจะหาดวงเด้หัวใจจะต้องหาดวงโมเมนต์กดดวงเดียวก็แล้วแล้วอย่างไกลเธอนั้น ยังงังงคมนไฟ,ฟันไไม่ไ<น>ได้ดีกันแล้วกันเนาะที่เพิ่นที่โตเอาใจตใจใจ่ต่อมูต่อพวกแก่นออบ่ได้หันัดต่อมูด้แต่แยก็หากดให้มูเนาะ,ะกดหัวใจให้กันอย่างไกลเทอนั้นรักยังคงมันไฟฟฝันไม่ไหว นะแ,คแค่ส่งสติ๊กเกอร์ให้ก็ได้นะคะที่คอมเมนต์ขั้นตอนแต่ละรูปอย่าว่าจะเป็นการดีทิ้งร่องรอยไว้ให้เพื่อนว่าเรามาหาเพื่อนจกินแสนอนานและไกลแสนไกลไม่นายน้ำใจรักไม่เสื่อมไม่คลายคำากดที่เดิมนะคะมันจะขึ้นคำว่าโฆษณานี้มีประโยชน์แต่ยายยังเงยไหลเลยเงาไหลใส่ย้อยน,นะคะอุย้ย มัมพู่ยายมันร่วง oh. คนช่วยเหลือกันด้วยกันนะคะกดหัวใจว่าแมก่กดจังสี่เด้วยว่าแมก่กดมือเด้วบว่าแมก่กดตังสี่เด้ยป่านนี้เพื่อนๆกะย่งบกกดแห้กันอยู่นะคะไม่รู้ว่าเกิดเพราะว่าไม่อยากจะสนับสนุนเพื่อนหรือว่าไม่ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำด้วยใจรัก จะอยู่ได้นานแล้วเขาก็จะได้คื้กันแจย,ยังเงอไหลเล่นเงาไหลไใลย,ย้อยนะคะอุ้ยมุ่มพู่ยายมันร่วงแอ้ยแย่ย,ยังเงอไหลเล่นเงาไหลใลย,ย้อยนะคะอุ้ยมุ่มพู่ยายมันร่วงอ้อ่าให้จบนะคะหากมีโฆษณาก็ดูโฆษณาให้จบแล้วกด จุดไข่ปลาสามจุดแล้วไปกดคำว่าทำรารกดที่เดิมนะคะมันจะขึ้นคำว่าโฆษณานี้มีประโยชน์ต้องคอมเมนต์ด้วยยิ่งดีคอมเมนต์ด้วยยิ่งดีเพราะเพื่อนจะรู้ว่าเราได้เข้าไปจริงนะคะบางคนเข้าไปกับไปกดซื้อกดได้สี สลายนขาดร้อนพุนได้ย่า่กับปไปลลยปน,นันตามภาษาคนมักร้องเพลงขาดพี่น้องคะ่ะนี่คือตัวตนของใหญ่น้อยนะคะใจสตรีมนะคะกดหัวใจเหมือนกันนะคะดูคลิปให้จบใจสตรีมนะคะกดหัวใจเหมือนกันนะคะดูคลิปให้จบตาไปไลยเพราะว่าฉันขี้เกียจแต่ฉันก็อยากจะได้ตัง ฉันจะเอาเปรียบเพื่อนจะให้เพื่อนมากดให้ฉันแบบนั้นกะมี่นะคะแบบนั้นกะมี่จะหาทำค่ะจากนั้นเราไปกดหัวใจให้เพื่อนกดหัวใจนะคะพี่น้องค่ะกดหัวใจซึ่งแปลว่ารักนะคะควบคู่กันไปแล้วก็คอมเมนต์ให้เพื่อนๆใจสตรีมนะคะกดหัวใจเหมือนกันนะคะดูคลิปให้จบูเทียงคู่ดวงใจไม่ แม่นานเท่าไรเราก็จะรอตัวถึงไกลใจอยู่นะคะทิ้งร่องรอยไว้ด้วยการคอมเมนต์นะคะด้วยการคอมเมนต์ทีก่กี้ย่ายกเหตุคือการพออ่ายบอลูนะคะทีนี้พอเรารู้แล้วเราก็ทําใจสตรีมนะคะกดหัวใจเหมือนกันนะคะดูคลิปให้จบกดหัวใจนะคะกดหัวใจที่เป็นสีแดงๆที่แปลว่ารักเลย นะครับแปลว่ารักเลยเวแล้วเบาอีกเต้าตันย่าบอลดูใจสตรีมนะครับกดหัวใจเหมือนกันนะคะดูคลิปให้จบต้องคอมเมนต์ด้วยยิ่งดีคอมเมนต์ด้วยยิ่งดีเพราะเพื่อนจะรู้ว่าเราได้เข้าไปจริงนะคะบ,บางคนเข้าไปกับไปกดซื่อกดได้สีชัเพราะไม่รู้หรือว่าไม่ทําเพราะขี้เกียจหรือว่าไม่ทําเพราะแล้วแต่ นะคะยากกับบอลูพื่กันอย่าหาทำเด้อในนายก็อยู่ดมาอยู่ตรงนี้แล้วจะคิดบ่ายัตเพิ่นดูเที่ยงคู่ดวงใจไม่ดูว่าอาจจะรู้แล้วแต่กแกล้งทําเป็นไม่รู้ก็มีนะคะบางคนทําเป็นเอาหูไปหน้าเอาจ้องคอมเมนต์ด้วยยิ่งดีคอมเมนต์ด้วยยิ่งดีเพราะเพื่อนจะรู้ว่าเราได้เข้าไปจริงนะคะบางคนเข้าไปกับไปกดซื้อ กดไดสีคำมกดที่เดิมนะคะมันจะขึ้นคำว่าโฆษณานี้มีประโยชน์การแสนนานและไกลแสนไกลไม่ไายน้ำใจรักไม่เสื่อมไม่คลายขับไปฟังโคดพันเบาเนาะพันบอกว่าห้ามทุกคนอยา่างไกลเธอนั้นรักยังคงมันไฟฟันไม่ไหว ห้ามอิจฉากันเราต้องช่วยเหลือกันคนที่ได้โบนัสพี่น้องคะได้หลายเขาก็ต้องซอยเหลือกันทุกอรอยเขามีน้ำอยู่ในตัวชมพูนี้นะคะซึ่งต้องอย่าลืมค่ะเมื่อเจ้านี่คนที่ไม่รู้ย่อมไม่ผิดค่ะพี่น้องเมื่อรู้แล้วต้องทำนะคะยายถึงมาออกมาบอกกับเพื่อน ทุกขูดทุกคนที่ยังไม่รู้นะคะนะคะฝากไว้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะเท่านี้นะคะคลิปนี้ชมวิดีโอให้ยายให้จบแล้วก็ดูโฆษณาให้ยายจบแล้วก็คอมเมนต์ให้ยายด้วยนะคะขอบค่ะจากนั้นเราไปกดหัวใจให้เพื่อนกดหัวใจนะคะพี่น้องค่ะกดหัวใจซึ่งแปลว่ารักนะคะควบคู่กันไปแล้วก็คอมเมนต์ให้เพื่อนๆดูเทียงคู่ด,ด,ดวงใจไม่ ยายชอบมาเล่นกับชมพู่เก็บชมพู่มาแล้วลูกหนึ่ง <c oughs> ชอบมาเล่นกับชมพู่ค่ะชอบมากเขากินอะไย,ยายยังเงือไหลเล่นเงอไหลใย้อย,ยยอยนะคะอุย้ยชมพู่ยายมันล่วง <c oughs> อืมเพราะแล้วแต่นะคะยายกับบอลูพื่อกัน <c oughs> อย่าหาทำเดในไหนๆก็อยู่เดมาอยู่ตรงนี้แล้วจะคิดบ่ายยนเพิ่นได้กว่าน,นี้เพื่อน กะย่งบกรถแห้กันอยู่นะคะไม่รู้ว่าเกิดเพราะว่าไม่อยากจะสนับสนุนเพื่อนหรือว่าไม่ทํากฎที่เดิมนะคะมันจะขึ้นคําว่าโฆษณานี้มีประโยชน์นะคะจากนั้นเราไปกดหัวใจให้เพื่อนกดหัวใจนะคะพี่น้องขากดหัวใจซึ่งแปลว่ารักนะคะควบคู่กันไปแล้วก็อคอมเมนต์ให้เพื่อนๆบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ แค่ส่งสติกเกอร์ให้ก็ได้นะคะที่คอมเมนต์ขั้นตอนแต่ละรูปอยาว่าจะเป็นการดีทิ้งร่องรอยไว้ให้เพื่อนว่าเรามาหาเพื่อนทีคนช่วยเหลือกันด้วยกันนะคะกดหัวใจว่าเมนกดจังสี่เด้ว่าเมนกดมืดเด้ว่าเมนกดจังสี่เด้คนช่วยเหลือกันด้วยกันนะคะกดหัวใจว่าเมนกดจังสี่เด้ว่าเมนกดมืดเด้ว่าเมนกดจังสี่เด้ จากนั้นเราไปกดหัวใจให้เพื่อนกดหัวใจนะคะพี่น้องขากดหัวใจซึ่งแปลว่ารักนะคะควบคู่กันไปแล้วค่อยคอมเมนต์ให้เพื่อนๆนนะคะจากนั้นเราไปกดหัวใจให้เพื่อนกดหัวใจนะคะพี่น้องขากดหัวใจซึ่งแปลว่ารักนะคะควบคู่กันไปแล้วค่อยคอมเมนต์ให้เพื่อนๆนตาไปไล